มาดูเรื่องของความคืบหน้าการฉีดวัคซีนในบ้านเรานะคะที่เราตั้งเป้าว่าจะฉีดให้ได้ 70% ของประชากรประมาณ 50 ล้านโดสภายในเดือนกันยายนนี้นะคะช่วง 7 มิถุนายนเดือนหน้านี้แล้วค่ะที่จะมีการปูพรมฉีดวัคซีนโควิด -19 ในทั่วประเทศนะคะส่วนที่สถานีกลางบางซื่อที่ตอนนี้เนี่ยให้บริการฉีดวัคซีนสำหรับเจ้าหน้าที่กระทรวงคมนาคมแล้วก็คนที่ให้บริการขนส่งสาธารณะก่อนนะคะยังไม่ให้บริการสำหรับคนที่ walk in เข้าไปค่ะโดยเตรียมที่จะเปิดให้บริการสำหรับประชาชนในวันที่ 7 มิถุนายนนี้นะคะก็จะรองรับได้ประมาณวันละ 10,000 คนค่ะ ไปดูบรรยากาศที่สถานีกลางบางซื่อกันก่อนนะคะเมื่อวานนี้เปิดให้ฉีดวัคซีนเป็นวันที่ 5 สำหรับบุคลากรด้านขนส่งสาธารณะในสังกัดกระทรวงคมนาคมรวมถึงผู้ประกอบอาชีพขนส่งอย่างวินจักรยานยนต์ผู้ขับรถแท็กซี่ทยอยเข้ามาฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องนะคะก็ย้ำว่าจุดนี้เนี่ยยังไม่เปิดให้บริการสำหรับประชาชนทั่วไปที่ walk in เข้ามาต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อในระบบลงทะเบียนไว้เท่านั้นค่ะโดยศูนย์ฉีดวัคซีนโควิดที่สถานีกลางบางซื่อจะฉีดให้กับบุคลากรระบบขนส่งสาธารณะนะคะตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงวันที่ 6 มิถุนายนนี้ค่ะหลังจากนั้นจะเริ่มดำเนินการสำหรับประชาชนในวันที่ 7 มิถุนายนถึงสิ้นปีเลยธันวาคม 2564 รองรับได้วันละประมาณ 10,000 คนค่ะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนั่นคือกลุ่มองค์กรวันละประมาณ 3,000 คนกลุ่มประชาชนออนไซต์ณจุดบริการวันละประมาณ 2,000 คนและกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเครือข่ายมือถือแอปพลิเคชันหมอพร้อมวันละประมาณ 5,000 คนค่ะ ขณะเดียวกันแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังและผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเปิดเผยกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผู้ป่วยเกิดอาการชักเกร็งหลังจากได้รับวัคซีนป้องกันโควิดแล้วเสียชีวิตยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะประวัติเดิมของผู้ป่วยมีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักอยู่ก่อนแล้วแล้วขาดยาติดต่อกันมานานถึง 5 เดือน ช่วงหลังฉีดก็สังเกตอาการเป็นปกตินะคะแต่เมื่อมีอาการชักเกร็งที่บริเวณรอรถกลับบ้านค่ะก็มีคนที่มาปฐมพยาบาลส่งตัวเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงทีตามลำดับแล้วซึ่งขณะนี้ผู้ป่วยก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์กรมการแพทย์อาการโดยรวมก็ปกติดีค่ะ เจ้าตัวก็บ่นบอกว่าอยากกลับบ้านแต่แพทย์กำลังอยู่ระหว่างการปรับขนาดของยากันชักให้เหมาะสมข่าวที่ว่าผู้ป่วยเสียชีวิตก็ไม่เป็นความจริงนะคะกรุณาอย่าเผยแพร่ข่าวหรือว่าแชร์ข่าวที่ไม่เป็นความจริง ส่วนกรณีที่โรงพยาบาลหาดใหญ่มีผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุ 32 ปีไม่มีโรคประจำตัวได้รับวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 1 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ หลังฉีดก็มีการสังเกตอาการ 30 นาทีไม่มีอาการผิดปกติแต่อย่างใดค่ะไลน์ของหมอพร้อมก็ติดตามอาการวันที่ 1 หลังฉีดมีอาการปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อวันที่ 7 หลังฉีดมีอาการปวดศีรษะเหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงและเช้าวันที่ 27 ค่ะที่ผ่านมานี้เลยก็หมดสติรถพยาบาลส่งห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ แพทย์ประเมินอาการแรกรับเนี่ยมีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันค่ะก็มีการฟื้นคืนชีพแต่ผู้ป่วยเสียชีวิตในเวลาต่อมาแพทย์ก็วินิจฉัยว่ามีภาวะลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดอย่างเฉียบพลันนะคะซึ่งเรื่องนี้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตชี้แจงว่าได้รับรายงานเบื้องต้นแล้วว่าขณะนี้ศูนย์ประสานงานโรงพยาบาลหาดใหญ่ร่วมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลประวัติการรักษาเสนอต่อคณะผู้เชี่ยวชาญพิจารณาเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เพื่อสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตขออนุญาตครอบครัวทำการพิสูจน์ศพรวมทั้งติดตามผู้รับวัคซีนในเลือดเดียวกันด้วยในล็อตเดียวกันด้วยนะคะ สำหรับการเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนค่ะทางอธิบดีก็บอกว่าควรจะต้องนอนหลับให้เพียงพอร่างกายแข็งแรงไม่มีไข้ไม่มีอาการป่วยดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะตามกำหนดก็คือวันละ 1-2 ลิตรแจ้งประวัติการแพ้ยาหรือวัคซีนโรคประจำตัวให้แพทย์ได้ทราบกันด้วย ไปต่อกันที่เรื่องของแผนการกระจายวัคซีนให้กับทุกจังหวัดตามนโยบายของทางสบคที่มีเป้าหมายฉีดวัคซีนเข็มแรก 50 ล้านโดสให้เสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะก็จะเริ่มฉีดวัคซีนอย่างเป็นทางการวันที่ 7 มิถุนายนนี้ทางด้านของคุณหมอทวีสินก็ยืนยันว่าทุกจังหวัดจะมีวัคซีนฉีดแน่นอนทางวัคซีนของแอสตราเซเนกาและซิโนแวคโดยการลงทะเบียนรับวัคซีนสำหรับประชาชนทั่วไปในต่างจังหวัด 76 จังหวัดไม่รวมกรุงเทพมหานครจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะคะ และเมื่อวานนี้ค่ะทางเพจหมอพร้อมได้เผยแพร่ประกาศซึ่งมีเนื้อหาระบุว่าเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของทางสบคสอดคล้องกับการจัดสรรวัคซีนโควิดระบบหมอพร้อมจะมีการหยุดให้บริการการจองฉีดวัคซีนโควิดเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะประชาชนทุกกลุ่มที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่อสม.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านหรือระบบอื่นที่เปิดให้บริการนะคะระบบหมอพร้อมยังใช้งานได้ในบริการอื่นๆเช่นการแจ้งนัดหมายการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2แสดงข้อมูลหลังฉีดวัคซีนและขอใบรับรองการฉีดวัคซีนเป็นต้น ขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะมีการสรุปยอดจองฉีดวัคซีนผ่านระบบไทยร่วมใจที่เปิดให้ประชาชนในเขตกรุงเทพอายุ 18-59 ปีและไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มโรคผ่าน 3 ช่องทางค่ะได้แก่แอปเป๋าตังเว็บไซต์ไทยร่วมใจและร้านสะดวกซื้อตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ 27 พฤษภาคมตอนนี้ยอดลงทะเบียนณวันที่ 29 พฤษภาคม 18 นาฬิกานะคะมีผู้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ 1,847,371 คนค่ะแบ่งเป็นผู้ลงทะเบียนผ่านทางแอปเป๋าตัง 1,180,016 คน ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ไทยร่วมใจ .com 667,355 คนก็สามารถนัดหมายวันเวลาแล้วก็สถานที่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มากกว่า 1,640,196 คนนะคะก็จะเห็นว่ายอดผ่านการจองฉีด ก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะไล่มาตั้งแต่วันที่
ครับ อืม
27 มาจนถึงวันนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการติดตามข่าวสาร รวมถึงชมแบบสด ๆ นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ในการติดตามนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ